จากวันนี้ไปนับถอยหลัง 14 วันเราคนไทยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะเดินเข้าคูหาบัตรสำหรับเลือกตั้งนะ2ใบสีเขียวเขตชมพูบัญชีรายชื่อจากนั้นออกมาต่อแถวอีกหนึ่งคูหาไปการเรื่องประชามติรัฐธรรมนูญช่วงนี้ช่วงที่4ของรายการเลือกตั้ง69แนวทางที่ไทยจะก้าวไป ลงพื้นที่ไปเชียงใหม่ค่ะไปคุยกับผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขต1จากพรรคประชาธิปัตย์พี่ตะนารากรติยายนค่ะพี่ตะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องโอ๊คสวัสดีคุณผู้ฟังวิทยุครอบครัวข่าวค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะพี่ตาเสียงยังสดใสอยู่เลยไม่แหบเลยนะคะ
ก็มีนิดนึงก็จะแบบว่ามันก็เวลาเราเดินก็มีฝุ่นควันแล้วก็พูดเยอะอะนะ
อืม
มันก็จะมีเสมหะบ้างอะค่ะเนี่ยก็นิดนึงพี่ก็ต้อ
อืม ค่ะ นิดหนึ่ง
งดูแลตัวเองค่ะ
ใช่ไหม
ดูแลใช่
ใช่พี่ตาจ๋าอะไรทำให้พี่ตาตัดสินใจลงการเมืองรอบนี้เล่าให้ฟังสักนิด
ค่ะ เออใช่ไหม
อืม
บางทีพี่ก็ยังงงๆตัวเองอยู่ค่ะ
<laughs> เหรอ
มันเป็นการตัดสินใจที่ปุ๊บปั๊บมากเลยค่ะโอ๊คต้องบอกคุณผู้ชมว่า
อ่า แล้ว
บอกคุณผู้ฟังว่าปุ๊บปับคือแบบว่าจำได้ไหมว่าคุณอนุทินยุบสภาวันที่ 12 ธันวาคมเนาะ
12 ธันวาใช่ค่ะ
ที่เป็นทางการใช่ไหมตอนนั้นพี่ยังไม่คิดเลยนะ
ค่ะ อืม
พี่ยังไม่คิดเลย
เอาเหรอ
แต่พอประมาณวันที่สัก15
เออ
16อะไรอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาอยู่พรรคการเมืองหนึ่งก็มาชวนไป
ค่ะ อืม
บอกว่ามาช่วยกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมาเยอะเนาะ
อืม ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามทำรายการทีวี
อืม
อ่านข่าวตั้งคำถามหาคำตอบก็บอกเฮ้ยมาลงทำหน่อยสิมาลงมือทำแล้วก็
อืม
มันน่าจะถึงเวลาที่เราเนี่ยจะมีบทบาทได้ลงมือทำสักที
ค่ะ
หลังจากที่เราเป็นคนตั้งคำถามเป็นสื่อมวลชนมานานใช่ไหมคะก็พอไปคุยเนี่ยส่วนใหญ่อะพรรคการเมืองก็พอรู้ว่าเราสนใจพรรคการเมืองก็มาคุยเยอะค่ะโอ๊ค
อืมค่ะ อืม อ๋อค่ะ
แต่ว่าเขาก็จะอยากให้เราลง ปาร์ตี้ลิสต์บัญชีรายชื่อ
อืม อา
ของพรรคจะได้ช่วยหาเสียงในระดับประเทศเนี่ยแต่พี่คิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะลงอ่ะต้องเป็นเขต1อำเภอเมืองเชียงใหม่เท่านั้น
อา อืม อาเพราะบ้านพี่ตาอยู่ที่นั่น
ก็เลย ใช่เพราะเป็นบ้านเกิดแล้วก็
เกิดที่นั่นอืม
หลายปีที่ผ่านมาเวลาเรามาเชียงใหม่ทีเราก็เห็นว่าโอ้โหปัญหาสะสมปัญหาหมักหมมในเชียงใหม่มันเยอะมากทั้งปัญหาคุณภาพอากาศคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมเรื่องความปลอดภัยเรื่องของถนนหนทางเรื่องของเศรษฐกิจคือปัญหามันเยอะอ่ะแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นก็ไม่ได้บริหารและแก้ปัญหาอย่างจริงจังตอนแรกเนี่ยที่คิดมาหลายปีแล้วคือจะมาลงท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
จะมาลง เทศบาลนครมาลงอบต.อะไรอย่างนี้เลยแต่พอมันมาจังหวะมันมาเนี่ยก็เลยคิดว่าอ่ะนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เรามาลงเพื่อที่จะพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ
อ๋อค่ะ อาๆอบจอะไรอย่างงี้ อืม อืมๆๆค่ะ อืมเขตหนึ่งเขตหนึ่งนี่ครอบคลุมอำเภออะไรคะพี่ตา
เขต1ก็คือเฉพาะอำเภอเมืองเลยค่ะ
อำเภอโอ้โฮ
อำเภอเมืองเลยค่ะแล้วก็เฉพาะ
สนามใหญ่เลยอ่ะพี่ตะ อืม
12ตำบลซึ่งถือว่าแบบ
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยเราก็เรียกว่าในเวียงอะค่ะ
อ่าอ่า อ่าในเวียงในเวียง
ในเวียงคือแบบเป็นเขตไข่แดงอะ
ในเมือง อ่า
เป็นเขตไข่แดงเลยค่ะในเวียงเลยคือแบบ
ค่ะ
ถ้าเป็นกรุงเทพก็ประมาณแบบสุขุมวิท
อืม อ่า
สีลมอะไรอย่างนั้นเลยค่ะ
กลางเมืองเลยนี่แหละมันก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากและเป็นสนามแข่งเนาะทำไมพี่ตาถึงเลือกร่วมงานกับประชาธิปัตย์
ใน
อืม
นั่นไงทำไมถึงเลือกร่วมงานกับประชาธิปัตย์อ่ะก็ต้องบอกว่าก่อนจะเป็นประชาธิปัตย์เนี่ยเราก็คิดอยู่ว่า
<laughs> ค่ะ อ่า
คือที่ลังเลมาหลายปีไม่ลงการเมืองเพราะว่าการที่เราจะลงเป็นสสเนี่ยเราต้องสังกัดพรรคถูกไหมคะโอ๊ค
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็คือเราก็เป็นสื่อเนาะเราก็ไม่เคยที่จะแบบฝักใฝ่พรรคไหนเราก็ไม่เคย
อืม
อยู่พรรคไหนไม่เคยเกี่ยวข้องกับพรรคไหนแต่พอเราจะสังกัดพรรคเราก็เริ่มคิดมากละ
ค่ะ อือหือ
ว่าเราความเป็นสื่อพอเราไปสังกัดพรรคปุ๊บเนี่ยความเป็นกลางของเรามันก็คือหมดความน่าเชื่อถือไปละเรื่องความเป็นกลางใช่ไหมคะแล้วพี่เป็นพรรคไหนเนี่ยก็คุยหลายพรรคนะคะก็มีส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าพรรคที่มาเสนอปาร์ตี้ลิสต์ที่ก็ปฏิเสธเพราะพี่ต้องการลงเขต1 อำเภอเมืองเชียงใหม่เท่านั้น
อืมอืม ค่ะ ลงเขตอ่า ค่ะ
ก็มีพรรคที่มาเสนอว่าโอเคมีเขต1อำเภอเมืองเชียงใหม่แต่ก็เป็นพรรคที่เราสงสัยไงคะ
อืม อ่าแล้วเอ๊ะ
เราสงสัยว่าเอ๊ะเทาหรือเปล่านะ
อ่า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 เข้าใจเลย
อะไรอย่างเงี้ย เราสงสัยว่าเอ๊ะเขาจะเทาไหม
อืมอืม อืมอืมอืม
เขาจะขาวไหมเขาจะดำไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วมันจะส่งผลถึงภาพลักษณ์เราด้วยนะอ่า
พี่ก็ไม่พี่ก็ ก็พอแล้วบังเอิญว่าเจอคุณเทพไทยค่ะ
อืม อ่า
คุณเทพไทยเสนพงษ์เจอกันในรายการที่เราเป็นพิธีกรรายการเคลียร์ชัดๆก็บ่นกับคุณเทพไทยว่าอยากลงเขต1อำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้อะไรคุณเทพไทย
อ่า ค่ะ อืมอืมอืม อ่าอ่า อ่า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 
ตอนคุณเทพไทยก็บอกรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
อ่าอ่า
คุณเทพไทยก็หายไปสักพักหนึ่งครึ่งชั่วโมงโทรกลับมาบอกเอ้าเบอร์เนี่ยโทรหาหัวหน้าอภิสิทธิ์เลยหัวหน้ารอรับสายอยู่ก็โทรไปก็คุยกันก็คำแรกที่หัวหน้าอภิสิทธิ์พูดบอกว่าเราทำการเมืองสุจริตนะเราไม่ซื้อเสียงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม โอ้ อ่า อืม อ่า อ่า เป็นเงื่อนไขแรกเลยแจ้งเรื่องแรกอืม
แล้วก็หัวหน้าบอกว่า เราไม่มีเงินนะ
อืม
<laughs>
อ่าชัดเจนอ่าอ่า
ไม่มีเงินด้วยนะ ไม่มีเงินด้วยนะเราก็
อ่า
โอเคแต่แบบคำว่าสุจริตเนี่ยมันเป็นคำที่มันโดนใจเราอะมันทัดใจเราว่านี่ไง
อืม อืม ค่ะ
ความการทำอะไรถ้ามันเริ่มจากจิตใจที่สุจริตความตั้งใจที่สุจริตอะ
อ่า ค่ะ
มันก็จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาคอร์รัปชันแก้ปัญหาสแกมเมอร์แก้ปัญหาหมักหมมในบ้านในเมืองเราได้อะค่ะ
อืม อืม เราต้องเริ่มพื้นฐานจากสุจริต
ใช่ค่ะ
อ่าก็เลยทัชใจตอบคุณอภิสิทธิ์ไปเลยว่าสนใจแล้วลงกับประชาธิปัตย์เลย
สนใจยังไม่ค่ะต้องนัดไปเจอกันก่อน
อืม อ่ะ อ่าอันนี้มันแค่ทางโทรศัพท์เบื้องต้นอืมอืมอืม
คุยเรื่องนโยบายก่อนคุยเรื่องแนวทางการทำงานก่อนค่ะพอคุยแล้วเนี่ย
อ่า ค่ะ
แนวทางมันตรงกับเรา
อืม
มันก็พี่ก็เลยตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกพรรค
อืม ค่ะ
วันที่ไปคุยกับคุณอภิสิทธิ์เลยค่ะ
ค่ะถ้างั้นก็มา step ต่อมา ถามถึงจุดยืนทางการเมืองของพี่ตะที่ว่าเป็นไปในแนวทางเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์จุดยืนการเมืองพี่ตะคืออะไรคะ
ค่ะ จุดยืนคือหนึ่ง เราก็คือเป็นการเมืองสุจริตแล้วก็
อ่า
จะปราบปรามปัญหาคอร์รัปชันนะคะ
ค่ะ
ปัญหาคอร์รัปชันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นนโยบายที่ดูแล ทั้งบ้านเมืองดูแลเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ดูแลคนทุกช่วงวัยคนทุกช่วงวัยตั้งแต่เด็กในวัยศึกษาตั้งแต่คุณแม่
อืม
แรกคลอดซึ่งตอนนี้สำคัญมากเพราะว่าอัตราการเกิดของประเทศไทยต่ำถูกไหมคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลคนแล้วก็ดูแลเรื่องของการศึกษาดูแลคนในวัยทำงานสร้างให้เกิดการจ้างงานแล้วก็ดูแลถึงผู้สูงอายุด้วย
อ่า
อันนี้คือนโยบายหลักแล้วก็ตัวตาเองเนี่ยพอตาเข้ามาในพรรคประชาธิปัตย์นอกจากนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ที่ตา
ค่ะ อืม
ดูและทำการศึกษาให้เข้าใจแล้วตัวพี่เองอ่ะส่วนตัวพี่ก็สนใจเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์นะคะโอ๊ค
อ่า อืม
ที่สนใจเรื่องการช่วยเหลือสัตว์เรื่องของการดูแลสัตว์เลี้ยงสัตว์จรจัดพี่ก็เอ๊ะพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่มี
อ่าใช่ ค่ะ อืม
นโยบายเรื่องนี้เราก็เป็นคนเสนอ
อ่า
นโยบายเรื่องของสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดเขาก็ฟังเราค่ะ
ค่ะ อ่า
เขาก็ฟังเราพี่ก็เลยเป็นคนเขียนนโยบายเรื่องนี้และตอนนี้ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้บรรจุเรื่องนี้เป็นนโยบายของพรรคแล้วเพราะฉะนั้นจุดยืนหลักๆคือประชาธิปัตย์ฟังปัญหาของประชาชนและนำมาสร้างเป็นนโยบายเพื่อที่จะแก้ปัญหาค่ะ
ว้าว อืม โอ้ อืมถ้าพี่ตาได้รับการเลือกตั้งได้รับความไว้วางใจจากเขตเมืองเขตไข่แดงของเชียงใหม่ก็ว่าได้เขตหนึ่งถ้าพี่ตาได้เข้าไปพี่ตาจะทำอะไรเพื่อพี่น้องในพื้นที่บ้างคะ
คือต้องมองแล้วค่ะก็คือปัญหา หลักๆของเมืองเชียงใหม่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ที่เจอกันหนักเนี่ยนอกจากปัญหาฝุ่นควันพิษซึ่งวันนี้ที่เราคุยกันคือวันที่26ใช่ป่ะ
ค่ะ
ยังไม่หนักนะ
อืม
ฝุ่นยังไม่หนัก
ใช่ใช่
แต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วก็ตั้งรับว่าปลายเดือนนี้อาจจะหนักเดือนกุมภาอาจจะหนักเรื่องนี้เราก็ต้องลงไปดู
อืม อ่าใช่
แล้วก็ผลักดันเรื่องของพรบอากาศสะอาดพรบ โลกร้อนนะ
ค่ะ
พรบ เศรษฐกิจหมุนเวียนอันเนี้ยเราต้องลงไปผลักดันเพราะเรื่องของอากาศเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องระดับชาติ
ใช่
ส่วนเรื่องในพื้นที่อย่างเช่นการป้องกันน้ำท่วม การป้องกันน้ำท่วมการขุดลอกคูคลองการดูเรื่องของท่อระบายน้ำต่างๆนะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องทำเพราะว่าคนเชียงใหม่บอกว่าต้องมาลุ้นทุกปีค่ะ
อืม
ว่าปีนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่าเพราะว่ามันหวาดกลัวจากปี67ไง
อ่า ใช่
มันหนักมากแล้วก็มันเสียหายมากอะค่ะ
ค่ะ อืม
มันเสียหายมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการคมนาคม
ค่ะ
ขนส่ง
อืม
แนวความคิดของพี่จะนำระบบ Smart City มาใช้ให้เกิดขึ้นจริงทั้งอำเภอเมืองเชียงใหม่และถ้าเกิดขึ้นจริงแล้วได้ผลก็จะพยายามที่จะขยายไปทั่วทุกอำเภอของเชียงใหม่ด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ อืมค่ะพี่ตะมีความมั่นใจในพื้นที่แค่ไหนเพราะอย่างที่ คนไหนทุกคนทราบนะว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นพื้นที่ของพรรคใดมาก่อนก่อนการเลือกตั้งครั้งล่าสุดด้วยซ้ำเลือกตั้งล่าสุดก็มาอีกรูปแบบหนึ่งรอบนี้แล้วเราสังกัดประชาธิปัตย์ด้วยพี่ตะ
ค่ะ ค่ะ
วิเคราะห์นิดนึง
คือยังไม่กล้าบอกนะว่ามั่นใจเพราะว่าตั้งแต่เราประกาศลงพื้นที่แล้วก็โดนสบประมาททันที
อ่า อืม อืมค่ะ
สบประมาททั้งจากโซเชียลสบประมาททั้งจากที่มาคุยกับเราเวลาเจอว่า ไม่มีทางหรอกไม่มีใครเลือกหรอกพรรคประชาธิปัตย์มันสูญพันธุ์ไปแล้วในเขตภาคเหนือ
อ่า ค่ะ อืมอืม อ่า
เขาพูดอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ยิ่งในเชียงใหม่เนี่ยยิ่งไม่มีอะไรเงี้ยอันนี้ก็เราก็โดนสบประมาทว่า
อืม
บางคนสบประมาทถึงว่าถ้าได้รับเลือกเนี่ยจะเอาหัวเดินต่างเท้าเลยอย่างนั้นเลยนะ
โอ้ ขนาดนั้นโอ้
สบประมาทแล้วก็
อืม
พรรคอื่นๆที่เขาครองพื้นที่มาก่อนพรรคสีอื่นๆเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเขาก็ทำพื้นที่มาก่อนเราอะเนาะเขามีคะแนนจัดตั้งในพื้นที่ตอนนี้คือมันลงแบบศูนย์เลยค่ะถ้าถามว่ามั่นใจว่าจะได้คะแนน
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
มากมายเนี่ยก็ ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแต่ทำค่ะ
อ่า
ทำทุกวันเดินลงพื้นที่ทุกวัน
ค่ะ
หาพบปะประชาชนพยายามที่จะเดินให้ทั่วถึงเพื่อที่จะให้
อืม
ชาวเชียงใหม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะและเราจะอยู่กับคนเชียงใหม่
อืมอืม
จะช่วยเขาแก้ปัญหาจะเป็นปากเป็นเสียงให้เขาทำเต็มที่ค่ะ
ค่ะ อืมแล้ว feedback
สู้จนถึงวันสุดท้ายค่ะ
เป็นยังไงพี่ตาเท่าที่ลงพื้นที่มา
feedback ดีค่ะ feedback ดีก็หนึ่งก็ถ้าเป็นแฟนคลับประชาธิปัตย์อยู่ก็จะเข้ามาทักทายเราแล้วก็บอกว่าดีใจที่เราลงประชาธิปัตย์
เออ อืม ค่ะ
คนทั่วๆไปก็จะเข้ามาทักทายมายิ้มมา
อืม
ถ่ายรูปแต่ก็ มันก็จะมี บางส่วนนะคะที่เจอว่าชอบนะชอบผลงานการทำงานที่ผ่านมานะแต่ครั้งนี้เนี่ยขอโทษนะเลือกไม่ได้นะเพราะว่า
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อ้าว
อยากจะเลือกพรรคอื่นเพราะว่าอยากจะเปลี่ยนประเทศเขาพูดกับเราแบบนี้ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยก็จะบอกเขาว่าคุณก็มีสิทธิ์เลือกนะถ้าคุณชอบเราคุณก็เลือกเราเบอร์7เป็นสสในเขต1อำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วคุณชอบพรรคไหนบัตรสีชมพูคุณก็เลือกพรรคนั้นก็ได้ในระบบประชาธิปไตยเนี่ย
อ่า อืม อืม อ่า ค่ะ อืม อ๋อ อ่าอ่า
ประชาชนมีสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เราชอบคนไหนเราก็เลือกคนนั้นเราชอบพรรคไหนเราก็เลือกพรรคนั้น
อ่า ใช่
มันมีทางเลือกอะค่ะเราก็บอกเขาอย่างนี้ค่ะ
อ่าคือ ไม่เขาไม่ได้บังคับว่าทั้งสองใบจะต้องเลือกพรรคเดียวกัน
ไม่ได้บังคับค่ะไม่ได้บังคับค่ะใช่
ใช่ไหม เออไม่บังคับพี่ตะส่งท้ายอีกสักหนึ่งนาทีพี่ตะอู้กับเมืองเลยเพราะว่าวิทยุของเราอะอยู่ในกรุงเทพก็จริงแต่ว่าเราก็มี Facebook แล้วคนเชียงใหม่ทักมาที่เราก็เยอะมากเหมือนกันพี่ตะอู้กับเมืองอยากบอกอะไรกับพี่น้องเขตหนึ่งเชียงใหม่เชิญเลยค่ะ
สวัสดีเจ้าตะนารากรติยายนนะเจ้าต้ามาลงสมัครสสที่เชียงใหม่นี่เจ้าอำเภอเมืองเชียงใหม่เขต1เจ้าเขต1อำเภอเมืองเชียงใหม่มี12ตำบลนะคะต้าเนี่ยตั้งใจจะใช้ ประสบการณ์ในการทำงานสื่อมวลชน30 ปีเนี่ยมาเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ทั้งจังหวัดเจ้าโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่เขต1เจ้านะคะ ฮักไผชอบไผก็เลือกเบอร์นั้นฮักไผชอบไผมีไผอยู่ในใจก็เลือกเบอร์นั้นเนาะแต่ถ้ายังบ่มีไผในใจยังคิดบ่ออกว่าจะเลือกไผ ก็ขอฝากตะนารากรเบอร์7เขต1ไปเจ้า
โอ้หวานมากๆขอบคุณมากๆส่งกำลังใจให้พี่ตาพี่สาวของนิธินาถด้วย
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอกำลังใจด้วยนะคะขอคะแนนเสียงด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ตาจ๋าสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตะนารากรติยายนนะคะผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขต1จากพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็แต่นี่ที่น่าเวลาสัมภาษณ์ก็คือให้กำลังใจกับผู้สมัครทุกคนอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าพี่ตานี่เป็นหนึ่งในพี่สาวที่รักกันอยู่นะพี่ตาเคยมาอ่านข่าวอยู่ที่ช่อง3แล้วก็ได้มีโอกาสจัดรายการข่าวด้วยกันนะคะเหตุบ้านการเมืองก็จัดรายการอยู่กับพี่ตานารากรติยายนด้วยนะคะ